ระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วทุกคนพูดเหมือนกันหมดนะครับสำหรับความผันผวนของค่าเงินบาทคำตอบก็คือมันไม่ใช่แค่ค่าเงินบาทครับตอนนี้ดูเหมือนหลายสกุลเงินก็เจอผลกระทบเช่นเดียวกันเรื่องนี้ปกติหรือเปล่าเดี๋ยวคงจะต้องสอบถามจากทางนักเศรษฐศาสตร์นะครับแต่ว่าไปดูภาพรวมกับคุณทวีรัตน์ก่อนครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมถ้าเรามาดูถึงเรื่องความผันผวนของค่าเงินหลายท่านค่ะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกจะบอกว่าโอ้โหเหวี่ยงเหลือเกินนะคะในช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้นะคะเราดูกันหน่อยค่ะว่าแล้วโอกาสที่จะเข้าสู่สงครามค่าเงิน สามจุดศูนย์ ถึงเวลาแล้วหรือยังควรจะตรึงดอกเบี้ยหรือว่าปล่อยค่าเงินอ่อนค่าหรืออย่างไรเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันบ้างดังนั้นเราไปดูที่กราฟิกแรกกันก่อนนะคะย้อนเวลาไปค่ะสิ่งที่เราเห็นก็คือเริ่มตั้งแต่ของโควิด สิบเก้า แล้วแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับอเมริกานะคะตามมาด้วยโควิด สิบเก้า แล้วก็มีประเด็นเรื่องระหว่างรัสเซียกับยูเครนจากนั้นตอนนี้เรากังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกเงินเฟ้อที่สูงขึ้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อจัดการกับเงินเฟ้อขณะเดียวกันทั่วโลกภาวะเศรษฐกิจก็ไม่เหมือนกันนะคะประเทศหนึ่งถ้าหากว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วประเทศต่างๆบอกฉันยังขึ้นฉันยังไม่ขึ้นเนี่ยเงินมันจะไหลไปไหลมาอย่างไรเหล่านี้ทำให้ค่าเงินค่อนข้างที่จะผันผวนในช่วงเวลาที่ผ่านมาดูอย่างบรรทัดแรกค่ะประเทศไทยย้อนไปในช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาเดียวกันนะคะคือสองมีนาคมแต่ต่างแค่แค่ปีค่ะปีหกห้ากับปีหกหกนะคะในปีหกห้าค่าเงินตอนนั้นเนี่ยสองมีนาคมอยู่ที่สามสิบสองบาทหกสิบสตางค์นะคะข้ามมาหนึ่งปีอยู่ที่สามสิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ดูเหมือนจะต่างไม่เยอะการต่างแค่ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่างนั้นคุณผู้ชมถ้าตามกันดูดีจากสามสิบสองบาทเขาสามารถเหวี่ยงไปสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะค่าเงินบาทมีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงจากสามสิบหก สามสิบห้า สามสิบสี่ในช่วงปลายปีลงมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเนี่ยพฤศจิกายนธันวาคมมกราคมจนมาถึงช่วงประมาณสองกุมภาพันธ์ค่าเงินเนี่ยอ่อนแข็งค่าของมาเรื่อยๆนะหลายท่านบอกว่าเร็วมากเหลือเกินจนมาแตะสักประมาณสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะแต่ว่าณสองกุมภาพันธ์อยู่ประมาณสามสิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะก็เรียกได้ว่า ผ่านไปหนึ่งเดือนสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่อนค่ามากลับมาอยู่ที่สามสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์เทียบแบบรายเดือนคือ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เมื่อเช้านี้เช็คไปนะคะเก้ามีนาคมเนี่ยนะเช้าของเก้ามีนาคมค่าเงินบาทวิ่งอยู่ประมาณสามสิบห้าบาทห้าสตางค์ถึงหกสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะไม่ใช่เฉพาะเงินบาทค่ะอย่างทางด้านของยุโรป เทียบแบบปีต่อปีเลยนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าถ้าเทียบแบบรายเดือน สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอย่างทางด้านของเงินปอนด์ของอังกฤษนะคะของสหรัฐอาณาจักรเนี่ยถ้าเทียบแบบปีต่อปีนี่เรียกได้ว่าคือมีการเปลี่ยนแปลงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าเทียบรายเดือนนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเงินเยนค่ะเงินเยนนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอย่างเยนเนี่ยเขาเป็นหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบเรื่องค่าเงินเพราะว่าเขาใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายค่าเงินเยนนี่อ่อนค่าลงไปถึง สิบแปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีถ้าเทียบแบบรายเดือนนี่ก็อ่อนค่าไปประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันหยวนจีนก็เช่นเดียวกันนะคะเทียบรายปีอ่อนค่าไป เก้ ก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แบบรายเดือน สองเปอร์เซ็นต์ กว่าวอนเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันนะคะอ่อนค่าไปเทียบรายปี เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าค่ะเทียบรายเดือน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าด้วยกันเหล่านี้ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยนะคะว่าค่าเงินที่มันผันผวนในช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยจะเกิดภาวะสงครามค่าเงินหรือเปล่านะคะที่หลายๆประเทศเนี่ยต้องเอาตัวรอดให้ได้สิ่งที่เราเห็นก็คือเงินเฟ้อที่ปรับขึ้นนะคะของแต่ละประเทศเนี่ยอัตราก็ไม่เท่ากันบางประเทศยังสูงอยู่บางประเทศบอกเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็แตกต่างกันไปแบบนี้เราจะรับมืออย่างไรกันดีนะคะตอนนี้ผู้ที่จะตอบคำถามกับเราก็อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
รายการเศรษฐกิจ Insight ครับต่อสายคุยกับดรอมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยและที่ปรึกษาการลงทุนธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสวัสดีครับดรอมรเทพครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับดรอมรเทพครับตอนนี้ค่าเงินดูผันผวนน่าดูเลยนะครับแล้วดรพูดคำว่าสงครามค่าเงินอธิบายสักหน่อยสิครับตามนิยามของมันสงครามค่าเงินมันหมายถึงอะไรและตอนนี้มันเข้าข่ายไหมครับ
ถ้าพูดถึงสงครามค่าเงินจริงๆเนี่ยมันก็คือมองเรื่องของนโยบายการเงินที่หวังผล ให้ค่าเงินอยู่ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับเพื่อจุดประสงค์บางอย่างนะครับเราจะคุ้นกับตอนสมัยก่อนนะครับที่แข่งกันลดดอกเบี้ยนะครับช่วงนั้นส่งออกไม่ดีแล้วก็แข่งกันลดดอกเบี้ยเพื่อหวังเพิ่มความสามารถในการแข่งขันการส่งออกนู่นกับสมัยคุณทรัมป์นะครับถ้าจำกันได้ปีสองพันสิบเก้าอ่านั่นคือเริ่มแรกอันนี้คือนิยามตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เลยครับที่เรียนกันมาส่วนปีที่แล้วเนี่ยเราเจออีกเรื่องหนึ่งนะครับแข่งกันขึ้นดอกเบี้ยเพราะอะไรเพราะตอนนั้นดอลลาร์แข็งค่าถูกไหมครับเราก็พยายามที่จะหวังผลให้ค่าเงินเนี่ยชะลอการอ่อนค่านะครับยังอ่อนอยู่แหละแต่ก็ชะลอการอ่อนค่าเพื่อหวังว่าการนำเข้าสินค้าเพราะตอนนั้นเงินเฟ้อสูงใช่ไหมครับการนำเข้าสินค้าจะได้มีราคาที่ถูกลงนะครับไม่ได้แพงมากจนเกินไปแต่ปีที่แล้วโชคดีส่งออกดีก็ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรมากนะครับปีนี้ตรงกันข้ามเลยนะฮะไม่ใช่หนึ่ง สองแล้วเป็นเวอร์ชั่นสามเลยนะครับคือแต่ละที่เนี่ยคือมันโลกมันฉีกเป็นสองขั้วจริงๆครับเราเห็นเฟดเนี่ยเร่งขึ้นดอกเบี้ยเราเห็นเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐยังแรงนะครับแต่เงินเฟ้อฝั่งเอเชียนี่ไม่ใช่แล้วนะฮะก็เริ่มติดลบ month on month แล้วนะครับเศรษฐกิจก็เริ่มชะลอจากการส่งออกที่ชะลอมองแบบนี้เนี่ยหลายที่ฮะหลายธนาคารกลางเริ่มพอสก็คือเริ่มหยุดการขึ้นดอกเบี้ยได้ตอนนี้อาจจะหวังผลให้ค่าเงินอ่อนนะครับก็อาจจะเห็นสงครามค่าเงินอีกรูปแบบหนึ่งที่แต่ละที่ไม่จำเป็นที่ต้องไล่ตามสหรัฐนะครับปล่อยค่าเงินให้อ่อนเพื่อชิงความสามารถในการแข่งขันและการส่งออกนะครับ
พอพูดถึงคำว่าสงครามค่าเงินหลายคนก็กังวลใจนะคะความรุนแรงของมันจะมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเพิ่งฟังทางด้านของคุณเจอโรมพาวเวลแถลงต่อสภาคองเกรสไปเนี่ยก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวค่ะ
นั่นน่ะสิครับดอลลาร์แข็งค่อนข้างจะเร็วนะครับแล้วก็ความน่าจะเป็นในการขึ้นดอกเบี้ยที่แต่ละคนก็คิดกันนะครับตอนแรกทำไมดอลลาร์ถึงแข็งเพราะเอาเข้าจริงดอกเบี้ยสหรัฐยังขึ้นอยู่นะยังไม่ได้คิดว่าจะหยุดขึ้นเพียงแต่ว่าการขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นทีละยี่สิบห้าสตางค์ถูกไหมครับอยู่ดีคุณพาวเวลพูดขึ้นมาเนี่ยตกใจกันอีกคิดว่ารอบเดือนมีนาคมเนี่ยจะขึ้นถึงห้าสิบนะครับแต่ว่าตัว terminal rate หรือปลายทางเนี่ยก็ขยับไม่เท่าไหร่หรอกครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าศูนย์ ถึง ห้าจุด จุดเจ็ดห้า และน่าจะจบรอบการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงกลางปีนะครับไม่ว่าจะเป็นพฤษภาหรือมิถุนายนนะครับทีนี้มองแบบนี้เนี่ยสหรัฐนะยังมีความร้อนแรงในเรื่องเงินเฟ้อการขึ้นดอกเบี้ยอยู่แต่ค่าเงินในภูมิภาคนี้อ่อนกันหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่บาทอ่อนนะครับบาทไม่ใช่แค่ทะลุสามสิบห้าแล้วจะเรียกว่าอ่อนประเทศเดียวอ่อนกันทั้งหมดนะครับทีนี้มองแบบนี้เนี่ยเราจะต้องมองเหมือนกันว่าอ่อนดีไหมนะต้องถามธนาคารกลางแต่ละประเทศว่าปล่อยค่าเงินอ่อนดีไหมซึ่งหลายที่อาจจะบอกว่าดีสิเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เงินเฟ้อก็ถือว่าต่ำลดลงไม่จำเป็นที่ต้องไปตรึงนะฮะค่าเงินให้แข็งเพื่อราคานำเข้าสินค้าถูกราคาน้ำมันก็เริ่มลดลงตอนนี้มันไม่เหลือตัวช่วยเศรษฐกิจแล้วล่ะครับ ส่งออกเป็นตัวเดียวนะฮะท่องเที่ยวอีกตัวหนึ่งเพราะ domestic demand หรือการบริโภคและการลงทุนในประเทศหลายที่เริ่มแผ่วนะครับประเทศไทยก็เช่นกันอาจจะต้องรอผลจากการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นก่อนกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศถึงจะเริ่มเห็นนะครับแต่ตอนนี้ต้องหวังพึ่งจริงๆในเรื่องการส่งออกทีนี้ก็ต้องมามองครับสงครามค่าเงินเนี่ยมันจะรุนแรงแค่ไหนจะแข่งกันหรือเปล่าให้ค่าเงินอ่อนค่าบาทอ่อนไม่ใช่อ่อนคนเดียวถูกไหมครับแต่ว่าประเทศอื่นเขาก็อยากให้ค่าเงินเขาอ่อนด้วยเพราะว่าการส่งออกสินค้ามันจะได้ดีอย่าลืมตลาดโลกปีนี้ไม่ดีนะครับการส่งออกหลายที่ติดลบนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาดูกันว่าแต่ละธนาคารกลางนอกจากแค่ตรึงดอกเบี้ยแล้วจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเพื่อหวังค่าเงินให้อ่อนนะครับ
ครับฟังดูเหมือน ซี ไอ เอ็ม บี มองว่าสิ่งที่เป็นอยู่ขณะนี้กับภาวะของค่าเงินทั้งประเทศไทยและก็ในเอเชียมันจะส่งผลดีกับเศรษฐกิจในระยะสั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับคือวันนี้อย่างที่บอกนะครับมันหาตัวช่วยไม่เจอเลยครับ การบริโภคการลงทุนเองก็แผ่วจริงๆนะครับวันนี้ตัวที่ช่วยเนี่ยส่วนใหญ่ประเทศอื่นเขาจะมองที่การส่งออกอ่ะนะครับก็อาจจะบอกตลาดโลกเองก็ยังดูซึมๆนะครับการส่งออกหลายประเทศก็ติดลบ ประเทศไทยมีข้อดีเหนือประเทศอื่นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารายได้ท่องเที่ยวกลับมาอย่างน้อย ค่าเงินที่อ่อนก็พอจะช่วยทำให้เงินที่เป็นรูปเงินบาทมันดูดีขึ้นนะครับตรงนั้นเองก็อาจจะมองภาพระยะสั้นจริงๆเพราะว่าในระยะยาวใครๆก็อยากได้เสถียรภาพค่าเงินนะครับ
อืมค่ะฟังแบบนี้แล้วเนี่ยดูเป็นตัวช่วยที่ดีแล้วโอกาสที่ค่าเงินบาทจะอ่อนค่านี่มีโอกาสมากน้อยกว่านี้ไหมคะสักเท่าไหร่คะ
เรามองอยู่ในกรอบ สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับคือเดิมอย่างนี้ทำไมทำไมถึงมองได้แค่ประมาณนี้อย่าไม่ได้คิดว่าบาทจะไปสามสิบแปดนะครับ
อืม
เหตุผลคืออะไรมองอย่างนี้ครับว่าแม้ว่าคุณพาวเวลที่พูดในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยที่แรงขึ้นนะครับในส่วนของสหรัฐเนี่ยแต่คนก็เริ่มรับรู้ข่าวไปพอสมควรแล้วล่ะครับแล้วก็มองว่าดอกเบี้ยปลายทางของสหรัฐเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับและน่าจะจบรอบการขึ้นดอกเบี้ยสักทีในช่วงกลางปีนี้จะขยับจากพฤษภาเป็นมิถุนามันก็ใกล้แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าดูภาพรวมแล้วตลาดอื่นๆเองเนี่ยก็เริ่มปรับตัวนะครับบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นเนี่ยที่ทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ไม่ได้ว่าจะไหลไปไกลต่อเนื่องนะครับก็น่าจะเริ่มเห็นภาพไซด์เวย์คือการออกข้างแล้วล่ะครับแต่ว่าก็รอตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานวันศุกร์นี้ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับหรือว่าการค้าปลีกต่างๆซึ่งถ้าออกมามีแรงกระเพื่อมอีกที่ผมบอกว่า สามสิบห้า ถึง สามสิบหก ก็อาจจะยืนไม่อยู่นะอาจจะเด้งไปได้แต่แน่นอนเราก็ยังเชื่อว่าตอนนี้ตลาดรับรู้ข่าวไปค่อนข้างมากแล้วก็น่าจะแกว่งตัวไซด์เวย์ได้อยู่ในระยะสั้นแต่สั้นจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าจบรอบการขึ้นปุ๊บปลายปีเรามีอะไรครับท่องเที่ยวนะฮะรายได้ท่องเที่ยวจะกลับมามากกว่านี้ก็อาจจะเห็นการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดที่ชัดเจนมากขึ้นตัวนั้นน่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้บาทพลิกกลับมาแข็งค่าได้แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับว่ายังไม่อยากให้เห็นแข็งค่าเร็วครับเพราะว่าตัวช่วยเศรษฐกิจก็ยังเหลือปัจจัยนอกประเทศอยู่นะครับ
อืมค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นมองกันต่อแหละครับมาที่ทางบ้านเราสำหรับคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.เป็นไปได้ไหมครับที่จากปัจจัยที่ดร.อมรเทพเล่ามาเราอาจจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกแล้วหรือปรับเปลี่ยนทิศทางหรืออาจจะลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
เรื่องลดเนี่ยจะยังไม่อยู่ใน เรดาร์ที่เห็นนะครับผมว่าตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าที่จะไปไปสวนทางและเศรษฐกิจไทยก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่าตัวที่น่ากังวลก็คือ จี ดี พี ไตรมาสสี่ที่ออกมาติดลบใช่ไหมครับเทียบไตรมาสสามแล้วเราก็คิดว่าอ่ะแค่ชั่วคราวเดี๋ยวเดือนตัวเลขเดือนมกราออกมาดีปรากฏตัวเลขเดือนมกราขาดดุลบัญชีเดินสะพัด สองพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐน่ากลัวนะครับถ้าตัวเลขเดือนกุมภาพันธ์ออกมาแย่ต่อหรือปัจจัยตัวเลขอื่นๆออกมาดูไม่ดี แบงก์ชาติเองก็อาจจะต้องระมัดระวังไม่ได้เร่งขึ้นดอกเบี้ยเร็วอย่างที่เราคิดเดือนมีนาคมยังคิดว่าขึ้นอยู่นะครับจาก หนึ่งจุดห้าศูนย์ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าแบงก์ชาติอาจจะส่งสัญญาณบางอย่างครับเพราะวันนี้เองนักวิเคราะห์หรือนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติน่าจะไปจบที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่ถ้ารอบการขึ้นเดือนมีนาคมแล้วมีการฉายภาพบางอย่างหรือภาพความกังวลที่มากขึ้นก็อาจจะเห็นสัญญาณการพอสพอสคือชั่วคราวนะครับการ รอบการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะจบในรอบนี้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ชั่วคราวแล้วอาจจะมองสัญญาณให้ปล่อยให้บาทอ่อนเพื่อหวังฟื้นเศรษฐกิจนะครับ
อืมค่ะทีนี้บ้านเราจะมีประเด็นสำคัญอีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของการเลือกตั้งนะคะการเลือกตั้งรวมถึงภาวะสุญญากาศทางด้านการเมืองในช่วงกลางปีจะมีผลกับเรื่องของความผันผวนค่าเงินด้วยไหมคะ
แน่นอนละครับมันมีผลอยู่แล้วละครับเพราะต่างชาติวันนี้ ก็รอนะฮะในเรื่องของการลงทุนผมมองอย่างนี้ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยมีผลอย่างไรแล้วเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องค่าเงินการเลือกตั้งมันมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบนะครับถ้าบอกปัจจัยบวกก็มีในเรื่องของกิจกรรมการเมืองนะครับในต่างจังหวัดแคมเปญต่างๆก็หวังว่ากิจกรรมเศรษฐกิจเหล่านั้นจะมีแรงกระตุ้นนะครับให้เกิดการบริโภคต่างๆเพราะอย่าลืมวันนี้เศรษฐกิจโตแต่ระดับกลางระดับบนนะครับระดับล่าง เอส เอ็ม อี ภาคเกษตรอ่อนแอมากเพราะฉะนั้นหวังว่าจะมีแรงกระตุ้นในจุดนี้แต่ก็ได้แค่ชั่วคราวนะครับกิจกรรมทางการเมืองเพียงชั่วคราวเท่านั้นเองแต่ปัจจัยลบคืออะไรก็คือต่างชาติอาจจะ wait and see ก่อนที่รอครับคนที่ถือเงินเอาไว้จะมาลงทุนพวก เอฟ ดี ไอ นะฮะต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนอาจจะรอนโยบายรัฐบาลชุดต่อไปนะครับแต่ก็เชื่อว่าไม่น่าเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วครับเพราะว่าคงรอความชัดเจนในจุดนี้ต่อนะครับแต่ที่พูดถึงเรื่องค่าเงินคืออะไรคือระยะสั้นจริงๆอย่างเช่นวันเลือกตั้งนะครับหรือว่าผลการลงคะแนนว่ามีใครได้เสียงข้างมากหรือเปล่าแต่เป็นปัจจัยระยะสั้นจริงๆนะครับต่างชาติไม่ได้เลือกข้างนักลงทุนไม่ได้เลือกข้างเพียงแต่ว่ารอความชัดเจนแล้วก็เรื่องเสถียรภาพซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเห็นความชัดเจนได้ ในระยะสั้นหลังจากผลการเลือกตั้งออกมาครับ
ข่าวดร.อมรเทพครับสุดท้ายนี้นะครับมองในระยะยาวต่อไปถ้าวันนี้เราจุดประเด็นเรื่องสงครามค่าเงิน สามจุดศูนย์ ที่ดร.พูดใช่ไหมครับระยะสั้นมันอาจจะหมุนดูเหมือนดีที่ค่าเงินเราอ่อนส่งออกได้อาจจะได้ดีขึ้นแต่ระยะยาวมองเรื่องนี้อย่างไรแล้วผู้ประกอบการไทยควรจะเตรียมตัวอย่างไรดีครับกับสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาที่มันใหญ่เกินตัวประเทศไทยด้วยซ้ำ
นั่นสิครับมันเจอมาทั้ง หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ บาทอ่อนก็บ่นบาทแข็งก็บ่น <laughs> ถูกไหมครับก็สงสารผู้ประกอบการจริงๆโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะครับว่าเอ๊ะจะปกป้องจะป้องกันความเสี่ยงค่าเงินยังไงรายใหญ่เนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือมีเยอะเลยนะครับ forward futures หรือ natural hedging คือมีทั้งขานำเข้าขาส่งออก balance กันมีเงินฝากในรูปดอลลาร์สหรัฐมาช่วยในการเก็บเงินไว้ก่อนแบงก์ชาติก็มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมากมายนี่คือธุรกิจขนาดใหญ่ถ้าถามว่าจะช่วยยังไงช่วย เอส เอ็ม อี ครับให้เขาเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ให้เขาถึงเครื่องมือทางการเงินของธนาคารพาณิชย์ผมเชื่อว่าจะเป็นโอกาสหนึ่งเพราะว่าในตลาดในอนาคตระยะยาวเนี่ยภาพแบบนี้มันก็ผันผวนกันได้อยู่แหละครับมีทั้งขึ้นทั้งลงบาทอ่อนก็บ่นบาทแข็งก็บ่นแต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นไปตามตลาดโลกและที่สำคัญเราไม่ได้อ่อนไม่ได้แข็งคนเดียวเราก็เกาะกับกระแสต่างๆด้วยนะครับก็เลยอาจจะต้องฝากนิดนึงว่าเราทำอะไรในตลาดโลกไม่ได้แต่ที่เราทำได้วันนี้ก็คือป้องกันความเสี่ยงดูแลเรื่องของค่าเงินใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือให้ถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถอยู่ได้ในระยะยาวนโยบายคงหนีไม่พ้นในความพยายามที่จะใช้ทรัพยากรในประเทศด้วย local content นะครับของที่ผลิตในประเทศเพิ่ม อาร์ แอนด์ ดี เพิ่มเรื่องนวัตกรรมเพิ่มเรื่องการลงทุนผมมองว่าอันนั้นจะเป็นทางออกระยะยาวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าบาทอ่อนอย่าเพิ่งเสียใจฮะนำเข้าสินค้าเรื่องของต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบเครื่องไม้เครื่องมือยังทำได้อยู่เน้นการลงทุนได้อยู่ผมเชื่อว่าอนาคตประเทศไทยจะสามารถเติบโตได้มากกว่านี้นะครับ
ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณดร.อมรเทพครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับดร.อมรเทพครับจาก ซี ไอ เอ็ม บี ไทยก็มองว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นกับค่าเงินในเอเชียรวมถึงในประเทศเราอาจจะเป็นผลดีในระยะสั้นเมื่อค่าเงินอ่อนแล้วก็มองไว้ที่กรอบ สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาทแต่ระยะยาวคงจะต้องดูต่อนะครับทั้งตัวเลขของเศรษฐกิจสหรัฐมองกลับมาที่บ้านเราเช่นเดียวกันกับการตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.บ้านเราที่ ซี เอ็ม อี ซี ไอ เอ็ม บี ไทยมองว่าคงจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยแน่ๆแต่คงจะดูเรื่องอัตราการเร่งดอกเบี้ยนโยบายให้มันสอดคล้องกับบริบทของเศรษฐกิจครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆมากมายค่ะ